สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคน
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
เมื่อนี้สมวยกับน้องนัดแม่น้อยน้องปิ่นก็จะได้เดินทางไปครอบครัว แม่ลูกอ่อนคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ามันป้าก็ซื้อเครื่องครบหมดแล้วแม่น้อยกับสมวยไปซื้อเครื่อง
ทำบุญ
ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรในบ้านเพิ่นอะไรเนาะตามผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นระบุมาพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันบันดีแน่มื้
มือทำบุญเนาะ
อทำบุญแม่นแม่น เฮาก็ถือโอกาสไปซื้อของมาให้เพิ่นเลย พี่น้องเอ้ยเอาไป สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนตอนนี้ก็พากันฮอดแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
สบายดีจ้าพี่น้อง
พากันฮอดมาแล้วพี่น้องก็ได้สิได้มอบเครื่องมอบของให้เพิ่นแล้วก็สิไปถ่ายเอาเฮือนเพิ่นมาฮอดแล้วแล้วบ่ที่ว่ามอบ
คันได้คันได้เนาะ
ไว้มื้อนั้นฮอดทันใดแล้วเฮามอบไว้มื้อน่ะ เพราะว่าฝนตกฟ้าลงมื้อน่ะเนาะ
เอาผู้ใหญ่ถือแนวหนักๆเนี่ย
บ่เข้าใจก็สิคนลงก่อน
พากันขนเครื่องลงพี่น้อง
เออ แม่นๆบ่ได้เอิ้นเราออกมาเอาเนาะเอารถไถออกมาเอาไป
ต้องเอารถไถเนาะ อ่ะ
ทางนั้นเอาอันแม่น้อยเอาอันคนเอาเอาออกมาแน่
ตอนนี้ก็กำลังขนเครื่องไปให้เพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้หมากะเห่าอะไร
เอาลงมาเบิดแล้วบ่น้องปิ่น
ลงมาเบิดแล้ว
โอเคที่ตรงเท้าหน่อย
เออ
ใช้เท้าใด
เด้ตรงที่ขาว
ตอนนี้ก็กำลังเข้าเฮือนเพิ่นพี่น้อง
บ้านน้องเมียวก็บ่มีใครอยู่พี่น้อง อันนี้เยื้องไปโดนน้องปิ่นนะ
บ้านน้องเมียเพิ่นกะบ่มีไผอยู่พี่น้อง
ไปลิ้นบ่มีคนอยู่
แม่น้องเมียก็ไปหลิ้น
ไปเลยไปขายเครื่องอีแล้วครับพักกันแยงบ่
นี่แล้วจริงแล้ว
มาฮอดเฮือนฮอดซานกัน
ฝนก็ตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
มาฮับแน่ ฮับแน่เด้อ
ขี้ตมพี่น้องเอ้ยได้บุกไป
แล้วแล้วบอกเพื่อนน่ะเออเรา
คน
โอ้ได้เฮือนงามแล้วบัดนี้เนาะ เอาฮับไปละอะไรเอ้ยสิงหา มาลูกมาแม่เลยมาเอา เอาลูก
ว่าจะเปลี่ยน เสา ผัดคนอ้าลงละบ่มี
เออเรา
วัน
คนอ่าลง
พักเลยโอ้ยอย่าก้อนว่ะเด็ดก้อนว่ะ
เก่งออกเบิดมา
อยู่ไปยังไงก่อน
เออมาในกายเฮือนแม่น้องปิ่นนี่ลูกเฮือนหาน้องปิ่นน้องปิ่นก็ขึ้นหน้าสากเลยนะไป
ไป รีวิวเพื่อนให้เบิ่งทวง
สบายดี
เอาของไว้
เจ้าเจ้าเจ้าสบายดี
ได้ผัวกับบักละสบายดีนี่แหละ
สบายดี
เออได้บอกกะ
ได้แล้ว
พอเฒ่าก็เอ้ยได้เลยได้ก็ซื้อเครื่องซื้อของผมไปพกมาให้ได้เฮือนมันเป็นอะไรล่ะ
งามเลยได้เนาะ
ขึ้นเบิ้งขึ้นเบิ้ง
งามเลยบอกวันนี้
เอ
ได้เฮือน
ขึ้นเบิ้ง
อได้เฮือนงามแล้ว
งามเลย
โอ้คักกะลิบัดนี้นะ
คักเนาะวันนี้เนาะ
เบิ่งมันไม้แป้นปิ้นปิ้นมาเบิ่งมัน
นี่ เอาคือออกมาแต่เท่านี้ล่ะ
ลงมาแล้ว
ขึ้นมาเบิ่งเอาน้องปิ่น
เราเพาะออกมานี่เด้แล้วเราสิดึงออกมาอีกนะ
โอ้แม่เห็นก็ได้สองมีคำว่าถ่ายเอาน้องนะ
นี่ไว้ในนั้นอีกเนาะ
แม่นแม่นโอ้ นี่พี่น้องเด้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 คักแล้วบัดนี้
เออ นี่พี่น้อง
คนไม่ได้หัวไม่ได้พระบ่ล่ะ
พี่น้องลูกเพิ่น บ่
เออ
แม่ผมบอกว่าว่าพระนั่นเด้
เอาน้องขึ้นนั่นถ่ายรูปเอาน้องขึ้นจ้ะ วางนี่ก่อนเพื่อสิบอกเออ
เนาะเฮือนเพิ่น
ไข่เคยก็มีครบปลากระป๋องกระป๋อง นี่เด้อพี่น้องได้มาฮอดจอดถึงแล้วตอนนี้ก็เฮือนซ่านไปก็ดีใจน้ำเนี่ยก็ได้หลาย
เจ้าเจ้าดีใจ
ใส่แม่ใหม่เนาะ
เติบเนาะ
แล้ว
อันนี้ของเจ้าเด้อล่ะเด้อ อันนี้ไงอันนี้ของเงินพอเลี้ยงเดียวเอาไม่น้อย
โอ้โห
ศาสตร์ของอัน
ของขอของบ่
ของเราอันนี้
นี้ของเจ้าเด้อศาสตร์อันน้ำมันนี่ลูกศาสตร์อันนี้ฮะ
ของพอเลี้ยงเดียวตัวนี้
อันนี้ของพอเลี้ยงเดียวอ่ะนะฮะ
อันนี้ หม้อแห้งของเจ้า
อันนี้เบิ้งเอื้อเช้าออกให้เบิดนี่อันนี้กระไข่
บวกก็มาอันพอเลี้ยงเดียวนี่อันหนึ่งแพ็คหนึ่ง
นี่เด้อนี่หันไข่เด้อล่ะเด้อกินเด้อไข่อันนี้กะ มุ่
มุ่งเลย
งเอาให้พอเฒ่าดังหนึ่งเพื่อนพอเฒ่าดังหนึ่ง
บ่
เอามาให้ครอบครัวแม่ลูกอ่อนผู้สีบัวน่ะ เด้อล่ะเด้อนี่ เอาไปย้ายเพื่อมันสิแตก
สามพื้นบ่บวย
แม่นสามพื้นเฮือนนั่นพอเลี้ยงเดียวนะพื้นหนึ่ง
เอา
นี่หมอนี่แหละ เด้อหมอนี่เด้อนี่
นี่พอเท่าของเจ้าอันนี้ฮะ
เจ้าเจ้าเจ้าโอ้ยผม
วางพุ่น
มุ่งเรา
ขอบใจ
อันนี้ให้มันเท่าดวงพอเลี้ยงเดียวนี่
เอาบ่วงนี่
จำนั่นพอเลี้ยงเดียวเอา
น้องม่วงวะ
ขอบขอบใจ
มา อันนี้เด้อ
มุ่งเด้อ
อยู่ดีไม่แห้ง
ล่ะเด้อนี่เด้อนี่เพื่อซื้อครบเบิดนี่ปลากระป๋องอันนี้ฮะ อันนี้ในเสื้อแขน
อันนี้ก็
โอ
ยาวเจ้าอันนี้เอา
้ย
ย่านผมมีเสื้อแขนยาวนุ่งนี่
หักแท้
ดีใจบ่ได้เสื้อแขนยาวใหม่
เฮ้
เอาอันนี้ฮะเอาใส่ถ้วยใส่บ่วงเด้อ
อันนี้เอาใส่ถ้วยใส่จานเด้ออันนี้
ถ้า
เฮ้
ถ้วยบวง
เขาอันนี้กัน
นม
เราดีใจเลย
เอาปลาเข่าโอ้ยดีใจบ่ล่ะ
เฮ้เฮ้
ของอะไร
เออ
อันนี้จอกนี่
ของอะไร
เจ้า
จอก
จอก อันนี้กระปุกใส่เกลือเป็นนัวเด้อ
นี่ของเจ้านี่ม่วงนี่มานี่
อันนี้ฮะนี่ เอาแวนเฮือนเจ้าอันนี้ต้องเข่าแวนอันนี้ฮะนี่
จอกเข่าให้ลูก หม้อแห้งใส่กระปุก
เอาหม้อเจ้าอันนี้กานี่
ครบพี่น้องไอ้ครบ
นี่ ครบเบิดพี่น้องซื้อมาเอานี่เครื่องครัวอีหลานี่เครื่องครัวเกิบน้ำเหนียว
ก็เอา เปิดให้ผัวเรา
มันน้อยคนที่ให้เมียซะเอาเกิบนี่
ผัวแล้วก็มีแต่
มาเครื่องครัวจับมาไม่น้อย
เครื่องครัวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ตายลูกกู ได้จอกในแถมน้ำนี่เห็นบ่
อันนี้ก็
โอตักน้ำ
เอื้อยก็ดีใจได้ให้เจ้าผู้ใหญ่ใจดีเป็นให้กะสาธุพี่น้อยกะ
เอานี่ครับอันแพ้ของลูกเจ้า
นี่ เทห้องลูกเด้อนี่เด้อตุ้มอันนี้
โอ้นี่เอาโอ้ตักน้ำ
ตุ้มเวลาลูกมันอาบน้ำเลยตุ้มเอาซักก่อนเด้อ
บวงจองครบเด้อพี่น้องเครื่องครัวกะ
สามพี่น้องสามนี่เด้เสื้อครบหมด อันนี้กระตาเด้อล่ะเด้อกระตาใส่เสื้อผ้าเด้อ
ถ้วยอันถ้วย
เลย
เอา
ก็ได้เอาเอาลงไป
เวลาจึงไปเอาให้เท่าดวงอย่างไปเอาถ้วยเล่านะ
เอาอันนี้
ถ้วย
ถ้วยของเจ้า
เกิดก็มีครบหมดแล้วบัดนี้เนาะพี่น้อง
ซ้ำ
บ่ให้
บ่แบ่งพอเลี้ยงเดียวเนาะลืมซื้อมาให้อันหนึ่งเนาะ
บ่ มือหน้าก่อนนะให้อันนั้นแม่ลูกในร่างแม่ลูกอ่อนก่อน
มือหน้าก่อนเด้อเด้อพอเลี้ยงเดียวเด้อ ให้
ให้ครอบครัวนี่เด้อล่ะเด้อนี่
อันน่ะขอบคุณคนแน่นะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นี่ทั้ง
นะแม่เพียงขอบคุณ
แม่ลูก โอ้
ลืมไป
ไปแล้วแม่
ย
สาดยางเลย
เอาพูดแล้วแม่
สาดยางสาดน้ำมันปูนี่
ผู้ข้างนี่
เฮ้
เบิ้ง
3 เมตรอันนั้นกัน
มารีวิวเบิ่งก่อนนะหน่อย
เจ้าก็ได้ ขายาง
ได้ได้ได้
มาพี่เขามาในพี่ปีนเขามา
ปูรถเด้อ เด้ของดวงกันก็มีสาดยาง
เอาด้วงกับมีลูกเราก็ยาเนาะ แล้วกับปูไปเด้ออัน
ปูยาวพี่เด้อ
ปูยาวเลยคันเรือแล้วเพื่อซื้อเพื่อเรือให้ไปใส่ปูข้างนอกนั่งข้างนอกน้ำ
ตัดเจ้าก็
มึงพี่น้องสาร
ตัด
นาง
นะครับ
เอ้ย
ตัดแล้วก็ปู
อันนั้นแม่ลูกอ่อน
เอ้ย
แม่ลูกอ่อนเด้อมาพี่อ่ะเพื่อสิแนะนำนี่
อยู่
แล้วก็มีดแหกแยกเด้อแล้วก็มันยาวยาว
ไปพอดีอยู่กัน
นี่ยาวโคตรนี่ก็ดึงดึงดึงหน่อยดึงให้เราเนี่ยค่ะมันบ่ให้มันยัด เด้ยาวกักปันยังนี่
ฟ้ายาวเลย
แล้วเจ้าตัดเด้อเจ้าตัดทอดนี่เด้อบนนอนแล้วเจ้ามาปูให้มันสองอันเด้อเรือแล้วเอาไปนั่งอยู่นอกเด้อ
สองอันจัง เลยเด้อ
เลย
ศาสตร์ก็ซื้อยาวพี่น้องซื้อสมวยซื้อ8
ลายงามเลยเนี่ย
เมตร8 เมตรความยาวเลย
ยังไหนจอน
แมน
ปูในนี่ในนี่จังงาน
ปูในนี่นำบอลลูกนอนงูจึงบ่ขึ้นเด้อขี้เข็บจึงบ่ขึ้นเด้อล่ะเด้อปูเด้อ
หลับแล้วเนาะคนหน่อยเนาะ
โอ้ยคนน้อยก็นอนนะ
นี่อ่ะนี่
ของน้องม่วงนี่ล่ะเอ้ย
โอ้ยน้องง่วงก็ได้มุ่งเลยได้บัว
บ่วงมันเด้อเด้อเอา
เกี่ยวกูมาเกี่ยวกูเลย
นะ ขอบใจขอบใจอันยายน้อยพอเด้อลูกเด้อขอบใจยายน้อยทางฮ่องกงเด้
แต่คุณยายไว้นี่เด้ ผ้าห่มเนี่ยเอา
อ
ขอบใจขอบใจหมู
ท่านดีใจโอ้ยดีใจพี่น้อง
ขอบใจเด้อจะได้ตุ้มผ้าห่มใหม่
ได้ถูหญ้าแหละบอกถูหญ้าซะถูหญ้าสิล่ะถูได้ผ้าห่มงาม
เป็นเนาะ รู้นะไม่ล่ะ
ถูหญ้าซะ คือได้
พอเราคนเดียว
เป็นใส่สุดใหม่แล้วเนาะ
เด้ล่ะนี่แว่นอย่างในเจ้ากระติบสภาเฮือนเด้อล่ะเด้อ แว่นนี่เจ้าติดใช่แบบนี้นี่
เดี๋ยววันหน้าเราจะซื้ออะไรได้จะซื้อให้เด้อ
นี่
ข้ามกับหยังเราก็ขาดคือกันข้ามเนาะ
นี่แว่นติดสภาเฮือนพาซานแว่นนะ
ถ้วยหาเดี๋ยวยัง ไปเอายังข่อยเด้ออยู่รถเด้อข่อยลืมลงมาเด้อ
ลืมมาลงมาจนในยางเขาอยู่ในรถบ่ะนี่ติดใส่เฮือนนี่เด่นเจ้าไหนก็เอาให้ปัวเกาะเล็กกระปูใส่
ทางในทางในทางในพุ่นติดแต่ทางใน
นี่เด่นทางในก็แล้วแต่ทางนอกก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้บางอย่างตัวเองหันก็งามเลยนี่เด่ <laughs> ย่างตัวเองก็งามเลยเนาะ
เนาะเท่าเนาะ เอา
ตามเจิมนี่ก็เป็นนัวเกลือปะเด็ก
บอก เพิ่นขอบคุณนั่นผู้ใหญ่ใจดีนั่นล่ะ
อัน
ยายน้อยเด้อของเพิ่นยายเด้อ
พอขึ้นมาถึงเลยพอ เอิ้นเพิ่นเอิ้นยายน้อยเด้อขึ้นมาพอก็บอกว่าพอก็ได้มุ่งดังนึง
แม่นเลย
จ้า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 
เจ้ามาครบบ่เลยเด้อปลากระป๋องมี
เดี๋ยวเอาใส่นี่นี่เอาใส่
ไป
ครับ
เอาใส่ครับเด้อล่ะเด้อ
ที่
ครับอันนี้ก็ใส่อันก็แดกเกลือก็ได้เด้อ
นี่
น้องม่วงก็ดีใจเลยนะจื้นจื้นมวยใจตน
ยานมันหัก
จืด
ดีใจบ่
ยานงูหักเนาะ คอย
ม่วงม่วงม่วง
เอา
เอาแขวนอกสิบ่ออก
ให้ลูกเดี๋ยวว่าขอบคุณเพิ่นน่ะ
เออ
ขันนอกมันทุกคนเลย
ไม่รู้ขอบคุณมัน
อ่า
ไอ้ม่วงนับใช่
เรียนไปก็
เด้บัดนี้หาอยู่สะบัดเสวยเลยเนาะบัดนี้เนาะบ่ได้มีหญ้ามียุงเลยเด้
จ้า
สูงขึ้นเนาะ
คักอะไร
อะไรเย็นอยู่ได้บัดนี้ฮะ
แม่น
คักก็ล่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะแม่ล่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ยายน้อย
ยายน้อย
อยู่ทางประเทศฮ่องกง
ทางประเทศฮ่องกง
ก็เจ้าอวยพรให้เพิ่นได้ก็ได้แล้วแต่ใจเจ้าให้สุขภาพแข็งแรงให้เพิ่นห่างเพิ่นมีก็ว่าไป
แม่นคือกันเด้ออวยพรเพิ่น
อยู่ ประเทศฮ่องกงก็คือว่าล่ะให้ร่ำให้รวยกว่านี้อีกให้หุ่งปาน
ให้คนสุขภาพแข็งแรง
พุ่นเลเพิ่นว่าดอกจิกบาทดอกจานเฮือแหละให้หุ่งเฮืองปานนั่นแหละให้ตูมหมดโลกนี่แหละเด้อขอบคุณมากๆเด้อ
ขอบคุณพี่น้อยหลายๆแทน
ขอบพระคุณพี่น้อยหลายๆ ดีใจแม่นแทนน้องแทนนุ่ง
ขอบคุณพี่น้อยหลายๆ
น้องม่วงขอบคุณเด้อน้องม่วง
น้องม่วงขอบคุณ
ขอบคุณ
เกิดพอดีบ่ล่ะเกิดนี่
เออยิ้มเอ้ยหันกันเห็นเลยยิ้ม
ได้มุ่งด่างนึงนี่เด้ผู้เฒ่าก็ได้
เกิดพอดีบ่เสื้อแขนยาวก็หุ่นเลยนี่นั่นน่ะ
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้
เด็กพอดีเกิด
อพญาโลคายพุ่นแหละอยู่ประเทศนอกพุ่น
ดีเลยเนาะ เราเอาเสือเราเนาะเราบ่มีเสือมัน
อย่าไปกวนอย่าไปวุ่นวาย
เอาใหม่ดิ
เรื่อยหันมาขอโทษน้ำเก็บมาแล้วค่ะลูกข่อยบอกขึ้นรถแล้วก็ลืม
เอาเนี่ยอ้าวตอนนั้นแหละให้มัน
เอาขึ้นรถ
พี่น้องเอ้ยมีแต่มื้อหน้าเด้อผ่านมาเลยสิไปให้เด้อเสือน่ะเด้อ
ให้ยืนเด้ อ
เสือแม่เสือนุ่ง
ลืมพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆสมวยก็ได้ข้าว
เบิ่งแม่เนี่ยไฟเล็กนี่
ขอเด้อ ได้บ่
พอได้เด้อสะ
ขอว่าน้องม่วง ฮะ ขาวเนาะน้องเนาะ
นบ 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 นบเพิ่น
เด้อ
ลูกขอบใจยายน้อยหน่อยลูก ขอบคุณยายน้อยหลายๆ เด้อ
อุ้ม อุ้มขึ้นเด้อ อุ้มขึ้นเด้อนะขอบคุณทุกอย่างที่ลูก
อุ้ม อุ้ม
ทู ทู ยิ้มนะเด็ก
เออ อันเอ้ย อันบ่ได้ซื้อข้าวมาล่ะ เอ้ย เอ้ย ลืมมันน่ะ
เออ แม่นแม่น
บ่แม่นว่าหยังดอก ฝนตกจากจากแล้วก็พากันผ่านเลย
แม่นแหละแม่นแม่น
ย่านข้าวเปียกก็พอพูด เอาล่ะ เอาไปซื้อเอาเด้อข้าวเด้อ ซื้อข้าว 10 โลเด้อ เออ บ่เป็นหยังล่ะ โดย ขอบใจยายน้อยนำเด้อ ผู้เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูเอ้ย
เอ้ย
เจ้า เจ้า เจ้า
แม่น
เนาะ
ซื้อเอาเด้อล่ะเด้อ ข้าวกินเด้อ นี่เด้น้ำมูกน้ำมัน ทอดทอดไข่ น้ำปลา น้ำซีอิ๊วนี่
ขอบคุณแม่ ขอบคุณแม่ ขอบคุณแม่
ถูกไหม
เออ เก่ง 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 อ้าว ฮู้จักความบ่เลย ถูก ถูกเนาะ
ถูกด้วยละ ถูกยาดู
ถูกอีก ถูกอีก ถูกอีก
ถูกอีก
ถูกอีก ผู้ชายเงิน 10,000 ถูกอีก
ถูกอีกเด้อลูกหล่ะ ถูกเด้อ เออ นี่ล่ะ
ถูกละ ถูก ถูกไว้ ถูกไว้ ถูกไว้
ถูกก่อน ถูก ถูก เออ เดี๋ยวนะ
สมมุติจะเอาเงินไปให้คนน้อยก็เด้อ คนน้อยเดี๋ยวใส่ถึงหัวมันนอนคนน้อยเด้อ มาพี่มาลูกมา โอ้ย อันนี้สมมุติเอาเงินให้คนน้อย พี่น้องเอ้ย นี่เด้
อ้าว มืนตาแล้ว
ขวัญมืนตาแล้ว เอาเงินไปให้คนน้อยได้เนี่ย นี่ ให้น้องไป 10,000 นี่ ให้น้อง คนน้อยนี่
เออ นบ
นี่ สาวหมวยชวนชิมก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องสาวหมวยชวนชิมหน่อยเด้อจ้า ขอบใจทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อจ้า
ขอบพระคุณพี่น้อยเด้อจ้า